สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกับดิฉันนกดานิตาเทียบโพนักวิชาการเผยแพร่ชำนาญการขอนำท่านเข้าสู่รายการออยกับผลิตภัณฑ์สุขภาพพบกันในตอนรอบรู้ผงชูรสราชาแห่งความอร่อยติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ ผงชูรสกับเมนูอาหารไทยเป็นของคู่กันมาช้านานโดยเฉพาะอาหารสตรีทฟู้ดส่วนใหญ่มักมีการใส่ผงชูรสเพื่อให้ผู้บริโภคอย่างเราๆทานแล้วรับรู้ถึงรสอร่อยติดใจติดลิ้นกันเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ทางรายการอย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อนาดีนิติธรรมยงนายกสมาคมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทางอาหารแห่งประเทศไทยจะมาพูดคุยกันในประเด็นรอบรู้ผงชูรสราชาแห่งความอร่อยขอต้อนรับอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยค่ะ
ก่อนอื่นอยากให้อาจารย์บอกคุณผู้ฟังว่าผงชูรสนี้ทำมาจากอะไรคะ
ผงชูรสเนี่ยในทางวิชาการเราจะเรียกชื่อว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมต การผลิตผงชูรสเนี่ยเราก็จะได้มาจากวัตถุดิบที่เป็นธรรมชาติก็คือน้ำตาลจากอ้อย หรือว่าใช้แป้งมันสำปะหลังนำมาย่อยด้วยเอนไซม์ให้ได้เป็นน้ำตาล จากนั้นก็นำน้ำตาลที่ได้เนี่ยไปผ่านกระบวนการหมักด้วยเชื้อจุลินทรีย์ เกิดเป็นกรดกลูตามิกขึ้นนะคะ ซึ่งกรดกลูตามิกนี้เนี่ยเราก็จะนำไปทำให้เป็นกลางด้วยโซเดียมไฮดรอกไซด์เกิดเป็นโมโนโซเดียมกลูตาเมตขึ้นมา ก็คือผงชูรสนั่นเองนะคะ ลักษณะของผงชูรสก็จะเป็นผลึกสีขาวอย่างที่เราเห็นกันทั่วๆไปเนี่ยนะคะ ละลายน้ำได้ดี แล้วก็เข้ากับอาหารได้แทบทุกอย่าง ก็เลยทำให้เป็นที่นิยมใช้กันแพร่หลาย ตัวผงชูรสเองเนี่ยจริงๆแล้วไม่มีรสชาติ แต่ว่ามีคุณสมบัติในการเสริมรสชาติของอาหารนะคะ ทำให้เกิดรสกลมกล่อม หรือเราอาจจะคุ้นหูคำว่าอูมามินะคะ
อาจารย์คะและกินผงชูรสมีอันตรายไหมคะ
ตัวผงชูรสเองเนี่ยไม่มีอันตรายนะคะ เพราะว่าเป็นสารที่จัดเป็นวัตถุเจือปนอาหารที่อนุญาตให้ใช้ได้ในอาหารทั่วๆไป ทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของไทย อนุญาตให้สามารถใช้ผงชูรสเนี่ยเป็นวัตถุเจือปนอาหารได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามการบริโภคสารประกอบใดๆก็ตาม หรือว่าส่วนประกอบของอาหารใดๆก็ตามเนี่ยถ้าเราใช้หรือเราบริโภคในปริมาณมากเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพได้นะคะ เพราะฉะนั้นในการใช้ผงชูรสเนี่ยเราก็คงไม่ควรจะใช้มากจนเกินไปนะคะ
ค่ะอาจารย์คะมักมีความเชื่อว่าหากกินผงชูรสถึงแม้จะเป็นผงชูรสแท้เข้าไปบ่อยๆหรือในปริมาณที่มากจะทำให้ผมร่วงได้หัวล้านข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ในประเด็นนี้นะคะ คิดว่าคงจะเป็น ความเชื่อที่มีกันมาแต่เดิมไม่มีการศึกษาหรือว่าการตีพิมพ์ในวารสารทางวิชาการใดๆนะคะที่ยืนยันในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นโดยทั่วๆไปแล้วสาเหตุที่ทำให้ผมร่วงหรือว่าหัวล้านเนี่ยมันก็มีอยู่หลายปัจจัยด้วยกันรวมทั้งเรื่องของกรรมพันธุ์ด้วยนะคะแล้วก็อาจจะเป็นความผิดปกติของผิวหนังที่หนังศีรษะเองที่เป็นสาเหตุของอาการเหล่านี้รวมทั้งเรื่องของความไม่สมดุลของฮอร์โมนแล้วก็อาจจะเป็นปัจจัยหลายๆอย่างที่มีผสมเข้ามาเช่นความเครียดหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะคะแต่ในส่วนของผงชูรสแล้วเนี่ยก็ไม่เคยมีงานวิจัยที่ยืนยันว่าเกี่ยวข้องกับอาการเหล่านี้ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นความเชื่อที่ผิดนะคะคุณผู้ฟัง อาจารย์คะ แล้วผงชูรสปลอมนี้ทำมาจากอะไรคะ คุณผู้ฟังทางบ้านอยากจะทราบอะค่ะ
อ๋อค่ะผงชูรสปลอมเนี่ยที่พบบ่อยที่สุดเนี่ยนะคะก็มักจะเป็นสารบอแรกซ์นะคะซึ่งมีลักษณะเป็นผลึกขาวใกล้เคียงกันกับโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือว่าผงชูรสส่วนอีกตัวหนึ่งที่อาจจะมีการใช้บ้างก็คือโซเดียมเมตาฟอสเฟตนะคะทั้งตัวบอแรกซ์แล้วก็โซเดียมเมตาฟอสเฟตเนี่ยเป็นสารเคมีที่ไม่อนุญาตให้ใช้ในอาหารนะคะเพราะฉะนั้นการที่นำสารสองตัวนี้มาจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นเอ่อเพื่อใส่ในอาหารโดยวัตถุประสงค์ใดก็ตามหรือว่าเพื่อนำมาทำเป็นผงชูรสปลอมก็ตามเนี่ยก็จะเป็นการผิดกฎหมายนะคะแล้วก็ถ้าบริโภคเข้าไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อผู้บริโภคได้นะคะเช่นสารบอแรกซ์เนี่ยก็จะมีผลต่อทางเดินอาหารนะคะอาจจะทำให้เกิดอาการท้องร่วงท้องเสียนะคะเกิดอาเจียนหรือว่าถ้าเกิดมีการสะสมที่ไตแล้วอาจจะทำให้เกิดเรื่องของทางเดินปัสสาวะอักเสบได้นะคะรวมทั้งสารโซเดียมเมตาฟอสเฟตก็เช่นเดียวกันถึงแม้ว่าอาจจะพบได้น้อยกว่าในกรณีที่เอามาทำเป็นผงชูรสปลอมนะคะแต่ก็จะทำให้เกิดปัญหาต่อสุขภาพได้ในลักษณะคล้ายๆกันกับบอแรกซ์เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะอาจารย์ อาจารย์คะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรคะว่าผงชูรสนั้นเป็นผงชูรสแท้หรือผงชูรสปลอม มีพิสูจน์อะไรแบบไหนบ้างคะ
ค่ะมีวิธีการทดสอบอย่างง่ายๆเลยนะคะก็คือการนำผงชูรสนั้นเนี่ยไปใส่ช้อนโลหะนะคะแล้วก็ลองเผาไฟดู ถ้าเป็นผงชูรสแท้เนี่ยที่เป็นสารประกอบของโมโนโซเดียมกลูตาเมตเนี่ยก็จะเกิดการไหม้เกรียมแล้วก็ติดที่ช้อนนะคะก็เหมือนเกิดการเผาไหม้ ที่เราเห็นได้ชัดเจนส่วนถ้าเกิดเป็นผงชูรสปลอมเนี่ยที่เป็นสารประกอบของพวกบอแรกซ์หรือว่า โซเดียมเมตาฟอสเฟตเนี่ยก็จะเป็นสารเคมีนะคะที่เผาด้วยความร้อนแล้วเนี่ยจะไม่ลุกไหม้ ตัวผลึกสีขาวเนี่ยก็จะยังคงอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะไม่ละลาย เนื่องจากว่าสารเคมีทั้งสองตัวนี้เนี่ยจะทนความร้อนได้สูงมาก เพราะฉะนั้นเราก็จะมีวิธีการทดสอบอย่างง่ายๆได้ด้วยตัวเองนะคะ
ค่ะ อาจารย์คะมาถึงช่วงท้ายรายการแล้ว อยากให้อาจารย์มีอะไรที่อยากจะฝากไปยังคุณผู้ฟังทางบ้านเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของผงชูรสไหมคะ
อันนี้ก็อย่างที่กล่าวไปคือจริงๆแล้วตัวผงชูรสเนี่ยไม่ได้เป็นอันตราย แต่ปัญหาเนี่ยมักจะเกิดขึ้นเมื่อเราใช้มากเกินไปนะคะ หรือบางทีเนี่ยมีการใส่ผงชูรสมาตั้งแต่ผู้ผลิตต้นทาง อันนี้หมายถึงว่าการที่มีผงชูรสเป็นส่วนประกอบอยู่ในพวกเครื่องปรุงทั้งหลายนะคะ ซอสปรุงรสหรือแม้แต่วัตถุดิบบางอย่างเนี่ยที่ผ่านกระบวนการมาแล้ว แล้วเขามีการเติมผงชูรสลงไปบางส่วนนะคะ แต่พอผู้บริโภคนำมาใช้เนี่ยก็มีการเติมผงชูรสลงไปอีก หรือผู้ประกอบอาหารเติมผงชูรสลงไปอีก นั้นอาจจะทำให้มีการได้รับผงชูรสเนี่ยมากจนเกินไป นี้ถึงแม้ว่าตัวโมโนโซเดียมกลูตาเมตเองเนี่ยจะไม่ได้เป็นอันตราย แต่ว่าก็จะทำให้เราได้ปริมาณของโซเดียมค่อนข้างสูงตามไปด้วยนะคะ ซึ่งหลายๆท่านก็คงทราบดีว่าการได้รับโซเดียมในปริมาณสูงเนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งเรื่องของความดันโลหิตสูงนะคะ นำไปสู่การมีความดันโลหิตสูงได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราปรุงอาหารทานเองที่บ้านนะคะ เราก็อาจจะต้องสังเกตดูก่อนว่าเครื่องปรุงอื่นๆที่เราใช้เนี่ยมีการใส่ผงชูรสมาแล้วหรือยัง เช่นซีอิ๊ว ซอสปรุงรสทั้งหลายนะคะ และถ้าเราจะเติมผงชูรสเพิ่มลงไปเนี่ยก็ควรจะใช้แค่ปลายช้อนก็พอช้อนชานะคะ แล้วที่เราไปรับประทานอาหารนอกบ้าน เราก็อาจจะลองเลือกร้านที่เราสามารถจะบอกกับผู้ปรุงนะคะ หรือบอกกับผู้ขายได้ว่าไม่ใส่ผงชูรสนะ หรือว่าเราสามารถที่จะขอให้เขาใส่น้อยๆนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเพียงคำแนะนำอย่างคร่าวๆนะคะ เพื่อที่เราจะไม่ได้รับผงชูรสมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยก็อาจจะคุ้นเคยกับการที่จะใช้ผงชูรสในปริมาณมาก แล้วก็อาจจะทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวได้นะคะ และถ้าใครมีความไวต่อผงชูรสเป็นพิเศษนะคะ ก็ควรจะหลีกเลี่ยงการทานผงชูรส แล้วก็อาจจะต้องปรึกษานักโภชนาการนะคะ หรือว่าปรึกษาแพทย์เพื่อให้เกิดความแน่ใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ นั้นการใช้ผงชูรสเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคะ ในปริมาณที่พอเหมาะไม่มากจนเกินไป เพื่อช่วยทำให้อาหารของเราเนี่ยมีรสชาติกลมกล่อมขึ้นนะคะ
ค่ะ รายการในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อนาดีนิติธรรมยง นายกสมาคมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทางอาหารแห่งประเทศไทยเป็นอย่างสูง ที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับรอบรู้ผงชูรสราชาแห่งความอร่อยในวันนี้ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ค่ะยินดีค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ